ครับผมก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมครับ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆนะครับ จากช่องโชคพารวยนะครับ ครับมื้อนี้โชคก็บ่ได้พามาเอาแนวทางนะครับมื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดนะครับ ผม เข้าป่านะครับ เข้าป่าเบิ่งว่าสิได้เห็ดบ่นะครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้บ่ ได้บ่ครับ อ๋อได้แต่หน่อไม้ เห็ดบ่มีบ่ครับ
เห็นดอกเดียว
อ๋อเห็นดอกเดียว ครับเดี๋ยวก็มาเบิ่ง ไปพร้อมๆกันเนาะครับ ว่าสิได้บ่มื้อนี้เนาะครับ ก็พา FC มาเที่ยวป่าเนาะครับมื้อนี้ก็ จักสิได้บ่ได้บุ <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าก็ คนก็เข้ามาหลายเนาะครับ คนเข้ามาหลายแต่ก็บ่ค่อยได้เนาะครับก็ ครับผมเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยครับเด้อกดติดตามเนาะครับผม เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับผม ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็น มื้อแลงนะครับมื้อแลงสิพานอนดอนธาตุเนาะครับผม นอนอยู่ดอนธาตุเนาะครับผม มันก็สิมีบ่แล้วเห็ดบาดนี้เนาะ ครับผมเดี๋ยวมารอชมไปพร้อมๆกันเนาะครับว่าสิได้เฮ็ดไปบ่มื้อนี้เนาะครับผม ครับผมนี่ก็ได้เข้ามาเครื่องป่าแล้วเนาะครับผมก็บ่ทันได้เฮ็ดจักดอกเนาะครับ เพราะว่าดินมันแห้งนะครับ นี่ครับ ความ มันแห้งนะครับเห็ดมันเลยบ่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ครับอาจจะมายากจักหน่อยนะครับผมก็ ดินมันแห้งโพดเนาะครับมันบ่ขึ้นบ่หรือมันหมดแล้วเนาะครับผมก็ บ่ทราบเหตุผลคือกันนะครับ ครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เนาะครับผม อาจจะสะดุดจักหน่อยนะครับ โอ้ย แห้งครับโพดบ่ขึ้นเห็ด เห็นบ่
บัว
โอ้
อันนี้ตุ่นไปเบิ่งอยู่ปุ่นพาบุ
เบิ่งทางไหน
ขึ้นทางใต้ เดี๋ยวต้องมีจักมือหนึงเดี๋ยวกายจะพาไปนอน เพื่อนหนีเพื่อนแม่ ลากครับผมอันนี้เพื่อนอะไรไปทางไหน มันจะเป็นยังไงเพราะว่าไป ปะ
เดี๋ยวไปเบิ่งพุ่มหม่องที่ พาเขามาเอาไหม
โอ้ยมาเบิ่งแล้ว
เบิ่งเบิดแล้วบ่
เรียบร้อย
บ่มีเห็ดเนาะครับมื้อนี้ก็
กล้าได้เขามาแล้วกล้าลุก กล้าบ่เอา
ครับ มันแห้งเนาะครับพื้นมันแห้งมันก็เลยบ่ มีเนาะครับงวดนี้ก็ ถือว่าบ่ได้เนาะครับก็สิ ได้เอาของ แม่เนาะครับไปแกงกินแลง <laughs> ว่าแม่เพิ่นมาหาแล้วก็ต้มไว้ในตู้เย็นเนาะครับก็สิ อาจจะได้ของแม่เนาะครับไป แกงกินแลงละบาดนี้ ลงมาก็บ่ได้เนาะครับผม ดินมันแห้งนะครับดินมันแห้ง กล้าก็ย่างไว้ไว้เนาะครับย่างดึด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 ไปโลด โชคยังย่างอยู่หม่องเก่าอยู่ มันแห้งเนาะครับนี่ น้ำมันแห้ง ฝนก็บ่ตกเนาะครับ ฝนไม่ตก นี่ครับมื้อก่อนนี่มันออกเต็มไปหมดเลยครับงวดที่ว่ามันออกที่แรกนะครับ ออกที่แรกมันก็ออกเต็มไปหมดเลยครับนี่ น้ำปลาน้ำหยังเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแล้วเนาะครับ คนเขามาหลายก็เริ่มเปลี่ยนไปครับแล้ว นี่ก็เมื่อยแล้วครับ เริ่มหิวน้ำแล้วครับ อีกจักหน่อยก็สิได้พากลับเนาะครับ บ่มีครับมื้อนี้ ถือว่ากินแห้วเนาะครับผม บ่ได้เห็ดเลยมื้อนี้ สาตั้งใจว่าสิมาเก็บเห็ด ไปกินอยู่สามหมอจักหน่อยนะครับ บ่ได้เลยมื้อนี้บ่มี โอ้ย ได้จักดอกอะ แกงกินอิ่มดอกนะครับ ครับผม เดี๋ยวรอติดตามไปพร้อมๆ กันนะครับ ว่าสิได้บ่นะครับผม ก็ถ้าเดี๋ยวย่างหาก่อนนะครับผม ครับผม ก็สิได้พา FC กลับนะครับ มื้อนี้คือบ่ได้เนาะครับผม ดินมันแห้งโพดเนาะครับ มันก็ หรือมันหมดยามแล้วก็บ่ฮู้เนาะครับผม เพราะว่ามันออกหลายแล้วเนาะครับ ครับ เดี๋ยวสิได้ไปเอาในตู้เย็นแล้วครับ เฮ็ดกินก่อน <laughs> ว่าน่าจะหมดแล้วล่ะผมว่า เทิงดินมันแห้งเนาะครับ เนี่ยเด้อครับ อยู่ในป่าเนาะครับผม อยู่กลางป่า เมื่อก่อนทางนี่ เมื่อก่อนรถมันลงมาได้เนาะครับ บาดนี้น้ำมันท่วม น้ำมันท่วมทาง ก็เลยเข้ามาบ่ได้เนาะครับ กาจักไปไสบุ กาก็หายไปเลย เงียบไปเลย จักสิโผล่หม่องใด ครับ ถ้าคนบ่ชำนาญทางหรือนี่ก็อาจจะหลงได้เนาะครับ เพราะว่ามันเป็นป่า ป่าเกาะกลางน้ำเนาะครับผม ครับ ก็สิได้พากลับบ้านเนาะครับ มื้อนี้บ่ได้แล้ว นี่ครับ หน่อไม้ก็หลายเนาะครับผม หน่อไม้ก็หลายเนาะครับ ก็ FC ก็ฝากให้เป็นกำลังใจเด้อครับเด้อ ให้กับโชคพารวยนะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้พามาหาแนวทางเนาะครับ ได้มาเบิ่งเห็ด แต่ชุดแรกเขาเจ้าก็มาแต่ดึกๆ พุ้นล่ะครับ มาแต่ตั้งแต่เช้าๆ พุ้นเนาะครับ ประมาณตี 5 เนาะครับ ตี 5 6 โมงเนาะครับผม เพราะว่าเขาเจ้าขึ้นไปก็บ่ได้คือกันเนาะครับ โชคก็เลยลงมาเบิ่ง ลงมาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ ก็เห็ดมื้อนี้ก็บ่มีเนาะครับผม <laughs> ผิดหวังเลยครับ ปกติมันสิออกหลายเด้ครับ ออกเป็นเดือนเป็นเดือนเนาะครับ เห็ดตับเต่าเนาะครับผม แต่มื้อนี้ก็บ่มีเลยครับ เมื่อยแล้วเริ่มหิวน้ำแล้วนะครับ น้ำก็บ่เอาลงมา สิได้พาขึ้นกลับบ้านเนาะครับผม กาบ่แม่นฮอดรถแล้วบุกากะ ครับก็สิได้กลับบ้านเนาะครับ ย่างกลับบ้าน ย่างไปหารถพู้นล่ะครับ อยู่ไสน้อกาเนาะ เดี๋ยวขอเอิ้นกาก่อนนะครับ ก็ผมว่าสิให้ FC เบิ่งเห็ดนะครับ เบิ่งเห็ดแบบสดๆนะครับ ก็เลยบ่มีซ้ำ <laughs> มาผิดมื้อผิดเวลานะครับผม ครับผม FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ หรือแนวทางเด็ดๆนะครับผม จากช่องโชคพารวยนะครับ มื้อนี้โชคอะออกจากดอนธาตุมาก็พากล้ามาหาเห็ดนะครับ ว่าสิได้บ่ก็บ่ได้เนาะครับ ดินมันแห้งเนาะครับผม สิได้ย่างกลับบ้าน ย่างไปหารถเนาะครับผม ก็ว่าสิให้ FC เบิ่งดอกใหญ่ๆบานๆจักดอกแหน่ ก็บ่มีเนาะครับผม ครับผม เดี๋ยวโชคก็สิขอย่างกลับก่อนนะครับเด้อ พอดีว่าทางมันยากเนาะครับ ทางมันยาก อาจจะตกน้ำล้มจั่งซั้นเนาะครับผม โทรศัพท์อาจจะตกน้ำได้เนาะครับ ครับผม โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ